เคยเห็นไหมสปอตไลท์โซล่าเซลล์แสงวงกลมแบบนี้ครับ นี่คือสปอตไลท์โซล่าเซลล์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายดังเลยนะ modisolar นะครับผม รุ่น MD PT18 แสงสีขาวเข้มๆ สว่างกว้างๆเลยนะครับ นี่คือรูปร่างหน้าตาของเขานะ มาพร้อมกับเม็ด LED เม็ดใหญ่เม็ดหนาเม็ดนูน ปล่อยแสงเปล่งแสงได้เข้มนะครับ รหัส 5050 ตัวโคมดีไซน์มาใหม่ให้ทรงบางมากขึ้นนะครับ ติดตั้งง่ายเอาสาย cable tie รัดก็อยู่แล้ว มาพร้อมกับช่องหน้าโคมเป็นวงกลมแบบนี้ จึงทำให้ลำแสงออกมาเป็นแบบวงกลมนะครับ มาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์แผงกระจก monocrystalline ส่องสว่างให้อัตโนมัตินะครับ6โมงเย็นเปิดเอง6โมงเช้าดับแสงเอง สว่างค้างถึงเช้าทุกวันเลย ติดตั้งในทั้งภายในภายนอกตากฝนตากแดดได้ IP67 นะครับผม มาพร้อมกับงานรับประกันให้นาน 1 ปีเต็ม เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้าไม่ถึงเช้าคุณพี่ส่งมาเปลี่ยนเอาตัวใหม่ไปเลย จัดโปรช่วงแนะนำสินค้าตัวใหม่นะครับผมมีของแถมให้นะ คุณพี่อยากได้ของแถมกดตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายมือนะครับผมของแถมมีจำนวนจำกัดครับ